สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะมาเล่าเรื่องราว สู่กันฟังนะครับผม ก็ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนั้น ผมเรียนจบ ในทางด้านช่าง จบปวสนะครับ สาขาช่างยนต์ และก็ได้รับข่าวสาร พูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งว่าขุมทรัพย์ อันมหาศาลนั้นอยู่ทางภาคตะวันออก และ อยู่ในจังหวัดระยอง นะครับผม พอเรียนจบแล้ว ผมและเพื่อนสองคนก็ได้เดินทาง มาที่จังหวัดระยอง เพื่อมาขุดขุมทรัพย์ มหาศาลเหล่านั้นดังที่ ได้ยินได้ฟังมานะครับผม ก็เริ่มต้นทำงานใน ปี สี่สิบ ครับผม ก็ทำงาน เกี่ยวกับ ด้านรับเหมา ด้านท่อนะครับผม ท่อในระบบโรงกลั่นของ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ถือว่าเป็นนิคม เป็นโรงกลั่น ที่ ใหญ่โตนะครับ พื้นที่เป็นหมื่นๆไร่ ถือว่าเป็นนิคมที่ใหญ่โตครับผม แต่นิคมก็แฝงไปด้วยอันตรายมากมายนะครับ เพราะว่า จะมีทั้งสารเคมีสารพิษอะไรต่างๆ ก็ เป็นระบบของ โรงงานนะครับ โรงกลั่นนะครับผม ก็เมื่อยิ่งทำงาน ไปนั้นก็ได้ค้นพบว่า จริงๆแล้ว ขุมทรัพย์ที่เราดันด้นมาหาจากแดนไกลโพ้นนั้น ซึ่งผมมาไกลกว่า เก้าร้อย กิโลเมตรนะครับ จากจังหวัดพะเยาสู่จังหวัดระยอง ก็ ที่นี่ก็ อยู่ท่ามกลางแสงสีสีวิไล เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับผม วันไหนเดือนไหนเงินขาดมือ วันนั้นก็ ยิ่งรู้สึกว่าแย่มากนะครับผม ขุมทรัพย์อันมหาศาลที่ว่านั้น มันก็มีส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นจริง ทั้งหมดครับ และ ต่อจากนั้นผมก็ได้พบว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงนั้นก็คือบ้านเกิดของเรานั่นเอง เป็นขุมทรัพย์ที่